สวัสดีค่ะทุกคนครูพี่ตุ้มมาแล้วค่ะ วันนี้สบายๆนะไหนทุกคนยิ้มสิ วันวันจันทร์ต้องยิ้มนะ ห้ามทำหน้าบุดนะ อันอารมณ์ที่บ้านยังติดมาอยู่พี่ยังสลัดมาได้เตอะ ครูพี่ตุ้มนี่โปรแกรมตัวเองแต่เจ้าละวันนี้ฉันขายดีมากฉันฉันเก่งมากวันนี้ฉันสวยมากคือแบบ ตื่นมาเป็นอย่างเงี้ย ปกติเนาะมนุษย์ตื่นมาขี้ค้านเนาะขี้ค้านลูกเฮ้ยปลุกนาฬิกาหกโมงครึ่งกว่าจะยุรญาตย้ายตัวเองออกไปอาบน้ำเกือบเจ็ดโมง ดูหน้าเหมือนแบบขี้ค้านขนาดอย่างแต่เมื่อใดที่เราโปรแกรมตัวเองครูขาพูดภาษาภาคกลางค่ะเมื่อไหร่ที่เรา reset โปรแกรมตัวเอง <laughs> วันนี้สดใสจังเลยมันจะเกิดคลื่นอะไรบางอย่างที่มันจะทำให้เราตื่นตัวขึ้น วันนี้เก่งจังเลยตื่นตื่นมาแล้วแบบใครตื่นมาแล้วทำที่นอนแบบเขาเรียกว่าจัดที่นอนทุกวันมั่ง โหแล้วตีมายกมือนี่มาจัดกะ หายเหรอพี่นะแฮก่อนเนอะสูเอาใหม่ใครตื่นขึ้นมาแล้วจัดที่นอนทุกวัน ก็ยังมีสามคน <laughs> แล้วสูบปัดกะ อันอีแม่อย่างง้อคนสมัยต่อก่อนเพราะว่าที่นอนยังมุ้งหมาอีกอะ มุ้งกับตายอ๋อมุ้งหมาวะอันนี้ก็แรงไปหน่อยเนาะ สูต้องจัดนะทำไมรู้ป่ะ ฝึกนิสัย อู้เรื่องจัดที่นอนก็จบแล้ววันนี้ <laughs> เนี่ยเวลาเราทำอะไรสำเร็จไปหนึ่งอย่างนะทุกคนครูแชร์ก่อนได้ก่อน ครูจะลืมแชร์องค์มาลงแล้วค่ะสอนแล้วสู อันอย่างนะพัดบอกยกมือไข่จัดที่นอนตอนตื่นมาพ่อมาจัดสักคนแล้วสูจะจัดตอนไหน มาจัด <laughs> มาจัดเจอสักอย่างอะเดี๋ยวปืนมาแลกับปิ๊กมานอนละแม่ อ่ะจริงปะ แต่ก็อ๋อ เดี๋ยวจะบอกอะไรให้ว่าทำไมเราต้องจัดขออนุญาตระเบิดเสียงหัวเราะ ตามมาค่ะ สมมติสมมติอ่ะทุกคน อ่ะสมมติอ่ะถามกลับไปตอนนี้มีคนดูครูพี่ตุ้มอยู่สี่คนสุดใจสวัสดี ลูกขาทุกคนขาทุกคนตื่นมาแล้วจัดที่นอนไหมคะขอถามอีกครั้งหนึ่งครูถามพนักงานโรงงานน้อยมันยกมืออยู่สามคนอีจวง แล้วมันคิดยังไงของมันวะบืดกูกับปิ๊กมานอนกูจะจัดเพื่อเสียเวลาย่า มันมีความลับข้อนี้อีโมคิงไข้หัว <laughs> แล้วก็สมมติเนาะแขกมาบ้านหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยจำเป็นจะต้องเปิดห้องนอนให้เขาดูสมมติสมมติแอร์รู้สู ต้องเชิญช่างแอร์มาเปิดยังไงเฮ้ยพี่นี่เรียบร้อยขนาดพอนะที่นอนคือครูจะทำเป็นติดเป็นนิสัยไม่มีวันไหนเลยที่ไม่จัดเพราะอะไรรู้เปล่าครูไปอ่านหนังสือเล่มนึงเว้ยมันเป็นหนังสือของฝรั่งเขาบอกว่าเริ่มฝึกนิสัยเล็กๆของตัวเองฝึกไปทุกวัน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 มันจะกลายเป็นนิสัยใหม่แล้วเราก็จะกลายเป็นคนใหม่เป็นคนที่มีระเบียบวินัยเขาบอกว่าอย่างแรกที่คุณต้องทำคือตื่นมาแล้ว เก็บที่นอนมันจะทำให้เรามีระเบียบวินัยในการที่จะทำสิ่งใหญ่ๆต่อไปเนอะปะสิ่งเล็กๆใช่ไหมเก็บที่นอนอ่ะตื่นปุ๊บเก็บปั๊บถ้าวันไหนครูไม่ได้เก็บที่นอนครูจะไม่ออกจากบ้านถึงครูจะสายครูก็ต้องรีบเก็บแบบเร็วๆอ่ะเพราะรู้สึกว่าเฮ้ย กูยังไม่ได้ทำภารกิจแรกของวันสำเร็จเลยทุกคนเข้าใจไหมว่าสิ่งนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับความเรียบร้อยสวยงามแต่มันเกี่ยวกับระเบียบวินัยในหัวเรา มันเกี่ยวกับเรา reset ตัวเองว่าเราทำสิ่งเล็กๆได้แสดงว่าเราทำอะสิ่งใหญ่ๆได้ แต่หลายๆคนอะไม่ทำเหมือนที่ไม่ยกมือเมื่อกี้ที่ครูถามว่าแล้วมันมีเหตุผลอย่างที่มาทำว่าไอ้ดีมที่ยังมาเก็บที่นอน ฮะบึ้ดหนูก็มานอนแล้วแม่เสียเวลาไหมเนาะ
หนูก็ปัดอยู่ค่ะ
แต่เมื่อไหร่ที่หนูสังเกตว่า เก็บที่นอนหมายความว่าจัดหมอนเนาะปัดที่นอน ใช้เวลาถึงหนึ่งนาทีไหม กูว่าแทบไม่ถึงนะ ยิ่งรีบนี่ยิ่งไม่ถึงเลยตบตบตบดึงผ้าปูที่นอนเพราะว่าเราเราวันนอนดิ้นมันก็จะแบบฟุ้งอย่างนี้ใช่ป่ะเก็บให้เรียบร้อยแล้วก็ตบตบตบหมอนแล้วก็ดึงอ่าอ่าผ้าอะไรวะผ้าคลุมเตียงเขาเรียกอะไรนะผ้าปูที่นอน แล้วก็คลุมด้วยผ้าห่มแล้วก็จัดให้สวยงามเวลาโมเมนต์ที่เราเปิดประตูเข้าไปเราเป็นยังไงคะสวัสดีค่ะห้องนอนห้องนอนคือ ห้องที่สำคัญที่สุดของชีวิตเรานะ ใครรู้สึกว่าห้องนอนของฉันตอนนี้มันดั่งสวรรค์บ้าง จริงปะเหมือนสวรรค์ไหมไม่มีใครยุ่งกับกูกูจะนอนกูจะพักผ่อนเวลากูเข้าห้องนอนแล้วกูไม่อยากออกแล้วนะเว้ยเวลาใครไม่รู้มาเรียกกูจะทำเป็นไม่ได้ยินสุขคำต้องแปลกใจถ้ามาห้องพี่ตุ้มพี่ตุ้มขับเข้าใจคำว่าขาบอกกูไม่ได้ยินกูหูเรื่องกูอยากพักผ่อนอย่ามายุ่งกับฉัน ไม่ได้ยินและอีกคนที่มันเรียกมันก็สงสัยไม่มีคนอยู่บ้านลำพึงลำพันดังด้วยนะแล้วมันก็จะจากไปครูรู้สึกว่านั่นคือ safe zone เพราะฉะนั้นห้องนอนจะต้องอบอุ่น อบอุ่นไหมคะน้องดิมคะ <laughs> ตอนนี้ให้ทุกคนจินตนาการถึงห้องนอนของตัวเองมันเป็นยังไง สองต้องสะอาดตาสะอาดตาไหมคะน้องดิมคะถ้าไม่สะอาดไปเก็บนะคะ สามจะต้องรู้สึกโปร่งโปร่งสบายแบบใจว่าไอ้เนี่ยหูสุม อยู่แบบไม่เก็บสักทีแล้วก็แบบลกลุงลังอยู่อย่างนั้นเออ สี่มันจะต้องเป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยครูรู้สึกว่าห้องนอนจะต้องเป็นห้องที่ปลอดภัยสมมตินะห้องไม่ปลอดภัยแปลว่าอะไรฝนจะหัวใส่หัวกูก่อนห้องนอนคือ safe zone ที่สุดใช่ป่ะ จะเคบจะมานอนแต่กูก่อนหนูจะมาล่นโจรขากูก่อนหรือแมงสาบจะมาโค้งหัวแม่ตีนกูก่อนว่าไม่ได้นะคะ ทำยังไงก็ได้ให้ให้ให้ห้องนอนเราอะอบอุ่นและปลอดภัยขณะที่เราหลับอะเราต้องรู้สึกเหมือนเรากำลังชาร์จพลังนึกออกปะ สุจะไปชาร์จพลังในป่าโคกอะไม่ได้ห้องนอนต้องสวยงามโอเคไหมเปิดประตูห้องนอนไปฟุบ สวรรค์ของฉันไม่ใช่นรกของฉันเงียบเบอเงียบเบอไอ้อย่างกับหูผ้ากับได้ซักปะติดอยู่ปะ <laughs> บนพัดลมอ่ะไม่ได้มันเกิดความรู้สึกอะไรรู้เปล่า มันมันเกิดความรู้สึกเล็กๆที่ครูเรียกมันว่าความมีวินัยเว้ย ฉันทำหนึ่งสิ่งหนึ่งอย่างที่ง่ายที่สุดคือการเก็บที่นอนตอนเช้า ครูเพิ่งมาเริ่มเก็บตอนครูเรียนกฎจักรวาลเองเชื่อปะก่อนหน้านั้นเก็บไหมคะเฮ้ยคิดเหมือนพวกเธอค่ะ แฮมบูธกับปิ้งมานอนเสียเวลาเก็บ <laughs> เฮียบ้าเฮียเบอ มันเกิดความรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเองเก็ตป่ะว่าฉันทำสิ่งเล็กๆเสร็จไปหนึ่งสิ่งตอนเช้าอ่ะชโยเสร็จแล้วเออแล้วเราก็มีความรู้สึกว่าเออเราอยากจะทำสิ่งที่มันใหญ่ตามมาประมาณนี้อันนี้คือจุดเริ่มต้นของการมีวินัยโอเคป่ะแต่ถ้าเรามีมีไม่มีวินัยขณะที่นอนมันยังแบบเก็บอะแล้วมันสัญญากับตัวเองว่าฉันขอตั้งสัจจะอธิษฐานตั้งสัจจะกับตัวเองว่าต่อไปนี้ฉันจะออกกำลังทุกวันได้ออกไหมคะ ทำไมอะ ขี้ขานมันขาดความเคารพเชื่อมั่น มั่นใจวางใจในตัวเองมึงอู้เป็นร้อยรอบมึงมึงไม่ต้องอู้ละคุยกับตัวเองนะ กูเชื่อมึงละมึงอ่ะวอก <laughs> อู้ไหนเหมือน มึงอู้อีเป็นหมื่นรอบมึงผอมละมึงออกกำลังละอย่างเงี้ยมันจะเกิดความ ไม่ไม่ไม่เคารพตัวเองเนาะปะแล้วเราจะกลายเป็นคนล้มเหลวง่ายแต่เมื่อไหร่ที่เราฝึกตัวเองให้มีวินัยเรื่องเนี้ย นะคะมันจะทำให้เราแบบเกิดพลังงานอะไรบางอย่างที่เป็นความมั่นคงเชื่อใจวางใจในศักยภาพของตัวเองเหมือนครูจะเคยสอนเรื่องนี้แล้วคุ้นๆไหม การอาจ integrity หรือความ เคารพตัวเองอะ มีสัจจะวาจากับตัวเองเคยสอนแล้วเนาะเรื่องนี้สำคัญนะถ้าเมื่อไหร่ที่ทำให้คนคนนี้ไม่ไว้ใจตัวเองอะอีจวง อู้เป็นหมื่นรอบกูเชื่อมึงละเขาไม่เชื่อนะเขาทำไม่ได้ แต่ถ้าเมื่อไหร่บอกว่าคนอย่างฉันลองตั้งสัจจะอธิษฐานอะไรแล้วฉันทำได้อย่างเงี้ยแค่เก็บที่นอนลองตั้งสัจจะอธิษฐานนะ ต่อไปนี้ฉันจะเก็บวันพุธกูจะทำไหม <laughs> วันพุธอีพี่จะปี้มาทำไหมต่อไปนี้ฉันจะเก็บที่นอนทุกครั้งที่ฉันตื่นนอนนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ครูพี่ตุ้มมาถามนะโอเคลองตั้งสัจจะอธิษฐานกับตัวเองแล้วดูซิเวลาเราทำได้เราเย่เลยนะ yes ฉันทำได้อะไรเงี้ยมันจะเกิดความภาคภูมิใจเชื่อมั่นมันจะเกิดเป็นความมีวินัยให้ตัวเองแล้วเราจะทำสิ่งใหญ่ๆได้โอเคไหมอ่ะมาเริ่มโหวันนี้มาเยอะเลยนะคะสลินทิพย์ นิ่มอนงทิพวรรณ คุณแพรพยมชื่อน่ารักจังเลยนะคะคุณสังเวียน อ่าสวัสดีทุกคนเลยค่ะห้องนอนคือสวรรค์นะลูกทำห้องนอนให้เป็นสวรรค์ไม่ใช่นรกนะคะโอเค อ่ะวันนี้ครูมาในเรื่องของพลังแห่งการโฟกัสทุกคนรู้หรือเปล่าว่าครูพี่ตุ้มเป็นคนการเป็นเป็นคนที่ใช้พลังแห่งการโฟกัสเป็นคนที่ใช้พลังกับการทำงานได้ยอดเยี่ยมมากอันนี้ไม่ได้อวยตัวเองนะเพราะครูฝึกตัวเองมานะคะอะไรคือพลังแห่งการโฟกัสหนูเคยเห็นคนทำอะไรแบบแป๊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 บไม่สำเร็จแล้วเลิกไหม เปิดธุรกิจเห็นเขาขายก๋วยเตี๋ยวกูก็จะขาย เห็นคนนั้นขายไก่ทอดดีกูก็จะขาย เห็นคนนั้นทำกาแฟร้านกาแฟขายกาแฟดีกูก็จะทำกูอยากทำไปเป็นหมื่นเป็นแสนอันอะแต่พลังโฟกัสไม่มีทำไป กังวลไปกลัวไป สมมติเนาะเรามีธุรกิจอะไรบางอย่างแล้วเรายืนอยู่บนความกังวลนะทุกคน โคตรออกไปหน่อยเหรอ กล้องมันใกล้ลำไปสูง เราวางใจสภาวะจิตสภาวะใจสภาวะอารมณ์ของเราอยู่ในความกังวลใจว่ามันจะรอดไหมวะทำไมลูกค้าไปไหนหมดวะทำไมช่วงนี้ไม่มีคนมาซื้อวะทำไม คนแม่งไม่มีเงินเหรอวะหรือว่าเศรษฐกิจไม่ดีวะ ครูถามคำหนึ่ง คนรวย สมมุติว่าเราเป็นคนรวยนะเขากังวลใจเรื่องเงินไหมว่าวันนี้กลัวจะไม่มีเงินซื้อข้าวมีไหม คนรวยรวยในสายตาเรามีเงินในบัญชีเท่าไหร่ดี ในสายตาพวกเราเนี่ย เอาครูพูดคำว่าคนรวยอ่ะ เปิดเป็นคนรวยอ่ะมีเงินในบัญชีเท่าไหร่ดี ล้านหนึ่งนี่รวยแล้วเนาะสำหรับพี่น้องเนาะไอหญิงเท่าไหร่ ล้านนี่ค่ะก็เป็นคนรวยได้หรือเปล่า <laughs> เออก็ครูเป็นคนรวยเนาะครูสาบตัวเองเงี้ยเออไม่ใช่เสกไม่ใช่สาบ คนที่มันรวยอ่ะเวลามันซื้อของมันจะเสียดายเงินไหม เวลามันทำอะไรสักอย่างมันจะรู้สึกว่า กลัวเงินหมดไหม ทำไมอ่ะ ก็มันมีอยู่แล้วอ่ะอุ่นอึกนึกในจ่ายฮะละไหมเออในกระเป๋าในบัญชีฮะละ ลองสังเกตถึงแม้ว่าตอนนี้ทุกคนยังไม่มีเงินฝากเก็บถึงล้านอะไรก็แล้วแต่ สภาวะจิตสภาวะใจเรายังไม่สามารถนึกได้อะนึกออกได้จินตนาการถึงได้ว่าอีแม่งคนรวยเนี่ยมันจะรู้สึกยังไงวะอันนี้ครูคิดถึงแค่แค่เรื่องเงินนะคนรวยนะเขาจะไม่รู้สึกเสียดายเงินเขาจะรู้สึกว่ากูซื้อไปแล้วแม่งเงินจะหมดหรือเปล่าเขาจะรู้สึกว่าไม่อยากจ่ายเงินหรือเปล่าเพราะเขารู้สึกว่ามันเยอะมันมีมากพอ มันจะไร้ซึ่งความกังวลเรื่องเงินจริงไม่จริง ถ้าเราเป็นแบบเนี้ย ครูอาจจะมีความรู้สึกแบบเนี้ยแบบคนรวยที่มีเงินระดับหนึ่งล้านสองล้านอะไรอย่างเงี้ยขึ้นไป แต่ลองจินตนาการนะ ว่าถ้ามีถ้าเป็นคนรวยที่มีเงินระดับ ร้อยล้าน มันจะรู้สึกยังไงวะถ้ามีเงินในระดับร้อยล้านในบัญชี อ่าเดี๋ยวนะครูขอเปรียบเทียบนิดนึงครูไปอ่านบทความนึงแล้วก็ครูก็ก็แบบเอยตื่นรู้อ่ะ คือเขาบอกว่า คนรวยแม่งโง่ เขาคิดแบบนี้นะ ไปนั่งนั่งเครื่องบินไปญี่ปุ่น ตั๋วธรรมดาจ่ายสองหมื่นครูสมมติครูจำราคาตั๋วไม่ได้ละ แต่อีแม่งคนรวยอ่ะแม่งโง่ว่ะก็ไปถึงเหมือนกันแต่มันนั่งหลังแข็งอีสุขาวเคยนั่งเครื่องบินไปญี่ปุ่นไหมเนาะนั่งอีเจ็บแอลกว่าพี่หนุ่ยหกชั่วโมงเนาะ ทำโมกูแค่เตือนที่นอนขณะแค่นอนลาบ แล้วมันก็บอกว่าคนรวยแม่งโง่มึงจ่ายเพิ่มอีกสมมติครูคิดว่าสองหมื่นเนาะมันจ่ายเพิ่มอีกเป็นหกหมื่น first class business class คือนอนราบเหมือนเรานอนเตียงอยู่ที่บ้าน โง่ว่ะก็ไปเหมือนกันนอนปกติก็ไม่ค่อยนอนอยู่แล้วป้าก็คิดว่ามึงนั่งรถเมล์ไงหกชั่วโมงคนคนจนคิดแบบนี้เมื่อก่อนครูก็คิดค่ะ แต่คนรวยบอกว่าอ้าวแล้วไงอ่ะกูจ่ายเพิ่มไปอีกสามหมื่นครูสมมุตินะ สามจ่ายจ่ายเพิ่มกว่าแพงกว่าค่าตั๋วปกติไปสามหมื่นเป็นห้าหมื่น แต่อีห้าหมื่นอีสามหมื่นที่เขาจ่ายเพิ่มนะเขารู้สึกว่าแม่งไม่ได้เป็นปัญหากับชีวิตเขาอะนึกออกปะ สมมุติว่าไอหญิงซื้อขนมห้าบาทมีผลกระทบต่อเงินในกระเป๋าหนูไหม พี่นาแฮซื้อถั่วเน่าเมอะ สิบบาทพี่นาแฮรู้สึกว่ามีผลกระทบต่อเงินในกระเป๋าไหม ไม่เนาะ ไอตีไอดีมไอดีมซื้อแคบหมูราคาสามสิบบาทกับข้าวนึ่งสิบบาทรู้สึกว่ามันมีผลกระทบเงินในกระเป๋าหนูไหม ก็มันไม่ไงมันถูกไงเนอะป่ะ เก็ตไหมอีคนรวยเอ้าก็กูจ่ายไปสามหมื่นแม่งไม่กระทบเงินในกระเป๋ากูมันเกิดความรู้สึกไว้วางใจเบาใจอิสระมีอิสรภาพ ใจใสใจโปร่งใจโล่งใจสบายครูจับเอาตรงนี้เลยค่ะมาใส่หัวครูเนี่ย เก็ตป่ะ ครูก็เลยเป็นคนรวยได้ถึงทุกวันนี้ไม่งั้นครูจนไปแล้วนะเจอวิกฤตแม่งหลายรอบมาก คนรวยแม่งรู้สึกยังไงวะเพราะมันจ่ายได้อะเวลาครูจ่ายค่าทุเรียนลูกละ สามพัน บาททุกคนว่าครูรู้สึกยังไง ทุกคนกล้าจ่ายไหม มึงบ้าเปล่าวะไม่ใช่ลูกซื้อทีเดียว สามพัน บาทซื้อลูกพันกว่าบาทแล้วบอกไอ้เจ้าแกงอ่อมไปกับครูเนาะหลานครูจะไปบอกอุ้ยพาโน่ว่าแม่ตุ้มซื้อสามพันปลายมันมาแอบกระซิบยายมันยายโสพันยายยายแม่ตุ้มซื้อสามพันปลายก่อนไหมแต่ครูพูดเล่นนะเพราะว่าแม่โสภาชินกับครูละมึงซื้อไอ้อย่างก็เลยเถิดไอ้อย่างก็ถูกไปหมดเพราะครูรู้สึกว่าอีสามพันกว่าบาทที่มันที่ครูจ่ายค่าทุเรียนมันไม่ได้กระทบ กระเป๋าตังครูนึกออกไหม ครูอู้เรื่องอย่างว่าเฮ้ยกลับมา เดี๋ยวนะเจ๊กเวลาก่อน เอาละกับนี่ออกนั่นน้ำอันกัมพูชาไปเคาะเข้ามาอย่างเงี้ยเนี่ยเดี๋ยว <laughs> แต่พลังโฟกัส <laughs> กลับมาได้ครูเก่งมากเลยนะไหลไปเถอะนะแต่พลังโฟกัสของครูมาโฟกัสอยู่ที่กูรวยแล้ว เก่งไหม <laughs> ลากแม่น้ำทั้งห้าฉันรวยแล้ว ฉันซื้อแคบหมูสามสิบบาทไม่กระทบเงินฉันฉันซื้อขนมให้ลูกสิบบาทไม่กระทบเงินฉันคิดอย่างนี้ได้ปะล่ะเวลาจ่าย แต่ไม่ได้หมายความว่าทุกคนมีเงินในบัญชีหนึ่งบาทหนึ่งหมื่นบาทแล้วเองซื้อขนมไป สามพัน บาทไม่ใช่อย่างนั้นทุกคนเก็ตข้อนี้นะแต่ความรู้สึกของคนรวยเราจะต้องไปสวมให้ได้เพราะเราอยากเป็นคนรวยความอยากไม่ได้ทำให้เรารวยนะจ๊ะแต่ความรู้สึกของความมั่งคั่งเหลือเฟือร่ำรวยต่างหากถ้าครูมีไม่พร้อมในการสมมติเงินในครูมี ห้าพัน บาทในกระเป๋าตอนเนี้ย ทั้งหมดทั้งมวลมันมี ห้าพัน ทุกคนว่าครูจะซื้อทุเรียน สามพัน กว่าบาทไหม ไม่ซื้อ เฮ้ยแต่อีจวงกูมีเยอะ กูรู้สึกว่า สามพัน แม่งขี้ปะติ๋ววันเล็กๆว่ะซื้อความสุขให้ตัวเองซื้อความอิ่มเอมซื้อความอร่อยให้ตัวเอง ไม่ใช่แค่กินตัวเองด้วยนะเอามาแบ่งปันทุกคนกินอย่างเงี้ยครูรู้สึกว่าแม่งมันไม่กระทบกระเป๋าเห็นไหมพลังโฟกัสของครูอยู่ที่ไหน ความไม่พอหรือมีเหลือเฟือ ความเหลือเฟืออ่ะครูครูลองสังเกตอ่ะครูลองเปลี่ยนมุมมองให้พวกเรารู้พลังแห่งการโฟกัส อันนี้โฟกัสเรื่องความรวยแล้วจะรวยนะพลังโฟกัสเราไหลไปอยู่ตรงไหนพลังเราไหลไปอยู่ที่ตรงไหนนะพลังโฟกัสเราจะไหลไปอยู่ที่ตรงนั้นถ้าคิดทุกวันว่าเงินไม่พอใช่ไม่อยากจ่ายเงินกลัวเงินหมดยังไงก็ไม่พอเราจะไหลออกไหลออกไหลออกและไหลออกแต่ถ้าพลังโฟกัสเราไปอยู่ที่ฉันรวยแล้วฉันมีมากมายฉันมีเหลือเฟือฉันเป็นคนรวยฉันคนเป็นคนมั่งคั่งอะไรก็ตามที่เราคิดอยู่ในหัว แล้วมันโฟกัสอยู่อย่างเงี้ยว่าฉันเป็นคนแบบเนี้ยอีพลังโฟกัสเนี่ยมันจะเป็นแรงดึงดูดเว้ย มันจะทำให้มันจะดึงดูดอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับการมีเงินเยอะแยะมีเงินมากมายมีเงินเหลือเฟือเดี๋ยวก็เข้าเดี๋ยวก็เข้าเดี๋ยวก็เข้าเข้ามาอ่ะครูลองเปลี่ยนมุมมองนะ เมื่อกี้ครูพูดเรื่องทำก๋วยเตี๋ยวครูพูดเรื่องขายไก่ทอด ในหัวมันไม่มีความชิลเว้ย ในหัวมันไม่มีความเพลินเว้ยในหัวมันไม่มีความ รู้สึกสบายใจหรือปลอดภัยหรือมั่นคงมันมีแต่ความกลัวความสงสัยความไม่มั่นใจ อ่ะแล้วก็เปิดร้านเหมือนชาวบ้านแต่อีคนเนี้ย พลังโฟกัสสมมติว่าครูพี่ตุ้มไปเกิด ทุกคนถ้าครูพี่ตุ้มไปเปิดร้านขายไก่ทอดทุกคนว่าครูพี่ตุ้มจะขายไก่ทอดดีไหมดีไหม ไอหมูเองมั่นใจไหมว่าแม่จะขายไก่ทอดดีถ้าแม่เปิดร้านขายไก่ทอด ก็ไปฝึกก่อนกะคุณนาย อีแม่มันว่ามึงเนี่ยกินมาจ้างมึงขายไก่ทอดขายซื้อมึงอย่า เมื่อวานดูแจ็คแบ็คโฮเนาะดูกับเด็กๆมันเออ มันบอกว่าไก่ทอดนะสบายมากขายโครงไก่อะลงทุนประมาณโครงแล้วประมาณสี่บาทขายประมาณยี่สิบบาทก็กำไรเหลือเฟือละอะไรเงี้ย แล้วครูก็นั่งคิดคนที่มันจะต้องสำเร็จมันไม่ใช่แค่มีหนึ่งรถมือนะจริงปะ เนี่ยกินลำปะโทแต่ขายมาได้ แชมพูครูพี่ตุ้มเนี่ยค่ะใครก็ทำได้ โครงการแม่บ้านทหารบกทำได้หมดแชมพูสมุนไพรมันตอนที่ครูทำแรกๆอะนะมันมีคนมาเหมือนกับมาลอกสูตรเรานะพี่นุ้ยเนาะแล้วก็เอาของเราไปขายแล้วทำเหมือนเราด้วยนะเปิดเพจขายไลฟ์สดทำคลิปอย่างเงี้ยครูบอกใครมารู้มากระซิบบอกครูสักคนว่าคนเนี้ยมันลอกสูตรพี่ตุ้มมามันไปดูหมดแล้วพี่ตุ้มใส่อะไรไปบ้างครูพี่ตุ้มบอกว่า <laughs> มันยากไปเลยอีจวงโลกนี้มั่งคั่งเหลือเฟือขอให้มันรวยๆเถอะครูไม่ไม่ไม่กังวลเพราะครูรู้สึกว่าครูเป็นคนที่วางใจอยู่บนความมั่งคั่งเหลือเฟือขอให้เขารวยๆเด้อใครก็ทำได้ครูไม่มีแบบ เฮ้ยมาลอกสูตรกูให้หยังครูไม่มีนะ และครูก็เข้าใจว่าพลังโฟกัสของครูแม่งโคตรยอดเยี่ยมครูขาย อ่า อ่าอ่ายาสระผมครูมาตอนนี้ย่างเข้าปีที่สิบเอ็ดแล้วนะทุกคนสิบหรือสิบเอ็ดพี่น้อย สิบปีเต็มย่างเข้าปีที่สิบเอ็ดถูกต้อง และครูก็ขายดีตั้งแต่วันนั้นยันวันนี้ค่ะแล้วมีน้องยาสีฟันมาช่วยเพราะอะไรรู้ป่ะ ครูไม่ได้คิดจะไปทำอย่างอื่นครูไม่ได้อยากขายก๋วยเตี๋ยวครูไม่อยากขายไก่ทอดแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ครูตัดสินใจที่จะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเช่นครูจะขายไก่ทอด ครูจะไปศึกษาหาข้อมูลครูจะดูว่าครูต้องไปขายที่ไหนทำเลยังไงมีลูกค้าเป็นกลุ่มไหนครูต้องขายราคาเท่าไหร่เสร็จแล้วครูมั่นใจแล้วเสร็จครูถึงลงทุนแล้วก็ทำครูอาจจะต้องลงทุนครูสมมุตินะสองหมื่นสามหมื่นบาทค่าป้ายค่าเอ่ยใดเออค่ารถเข็นหรืออะไรก็ตามแต่ครูจะมั่นใจว่า ถ้ากูสำเร็จถ้ากูไม่สำเร็จกูไม่เลิก คนที่มันไม่สำเร็จมันเป็นแบบนี้เว้ยมันไม่ได้วางใจพลังโฟกัสของมันไม่ได้อยู่ที่ความสำเร็จเว้ยแล้วตามันก็แม่งมองคนอื่นนึกออกปะ มองคนอื่นว่าทำไมคนนั้นขายดีทำไมกูขายไม่ดีเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น เห็นม้าลำปางไหมเขาจะปิดมันอย่างเงี้ย เห็นปะ แล้วมันก็จะวิ่งเข้าซองเนาะ ไปปิดตาม้าอย่างมันเพิ่มมาพอม้าตัวอื่น เก็ตป่ะและอีกคนควบม้าวันนั้นครูไปเรียนขี่ม้าที่ เขาใหญ่นะคะเวลาเราจะให้มันวิ่งเนี่ยเราต้องเอาส้นเท้าของเรากระแทกตรงข้างข้างตัวม้าแล้วกระแทกเบามันไม่ไปนะเว้ย อีคนแม่งคุมม้ามันก็บอกกระแทกแรงๆเราเป็นคนคุมมันเฮ้ย ครูแม่งแบบเหมือนกูเรียนกฎจักรวาลเลยว่ะถ้าเรารู้สึกด้อยกว่าม้าม้าแม่งไม่กลัวเราจริงไม่จริง แอะแงะแอะแงะแอะแงะอย่าคือเอากระแทกแบบแต๊กแต๊กแต๊กเพราะอีนี่ยังไงเนี่ยมันจะดีดกูตกหลังม้าไหม <laughs> เราต้องรู้สึกอหังการครูก็คิดแล้วนะสูเพราะปกติครูไม่ขี่ม้าครูสงสารม้าเพราะตัวครูหนักครูรู้สึกว่าอีม้าแม่งคงหนักแล้วครูก็กลัวมันดีดครูด้วยอะไรเงี้ยแต่วันนั้นครูจำทำใจดีสู้เสือไว้เว้ยเว้ยกูเป็นคนควบคุมมึงเว้ยขึ้นไปหลังม้าแบบอย่างองอาจ พอม้าโดนอะไรกัดสักอย่างแล้วมันสะบัด <laughs> ความองอาจนั้นหมดหมดลงในชั่วพริบตาเดียวฮึดขึ้นมาใหม่ แล้วอีกคนที่ควบคุมม้ามันก็บอกว่าเราต้องมีอำนาจเหนือมันหรือมันเป็นไลฟ์โค้ชบ้าง <laughs> เราต้องรู้สึกเก่งกว่ามันเก่งกว่ามันและรู้สึกถึงความ control มันได้ กู control มันได้แล้วครูแบบแล้วแล้วมันก็บอกว่า relax วางใจสบายใจแบบเนี้ยครูว่ามันต้องเป็น life coach อะไรอีกคนเนี้ย <laughs> แต่มันถ่ายรูปไม่เก่งนะมึงถ่ายรูปเชื่ออะไรวะแม่งเบลอทุกรูปเลยวะอะไรเงี้ย เสร็จครูก็รู้สึกแบบเออลอง relax กับมันซิแล้วรู้สึกว่าฉันคุมเธออยู่นะแล้วเวลากระแทกกระแทกแรงๆให้แบบปึ๊กปึ๊กมันจะไอ้แงะไอ้แงะไอ้แงะอย่างเงี้ยมันไม่ไปแหมแล้วมันก็จะดีดเราตก <laughs> ครูใช้เวลาอยู่ประมาณสามสิบนาทีครึ่งชั่วโมงแล้วครูก็รู้สึกว่าเฮ้ยเริ่มมันเว้ย เหมือนเราใช้ชีวิตไหม เริ่มสนุกไปกับการขี่ม้าเว้ยอะไรเงี้ยเฮ้ยติดใจว่ะเนี่ยครูต้องไปเรียนสีขี่ม้าครูแค่โยกนะแล้วก็ให้มันเดิน กุบกับกุบกับเฮ้ยชักสนุกเว้ยแล้วครูก็จินตนาการว่าถ้ากูควบมันแล้วไปเร็วๆเหมือนเหมือนพวกที่ขี่ม้าเป็นอะ เย้สับ <laughs> มันจะมันขนาดไหนวะเออเฮ้ยเริ่มได้ว่ะอ้าวกลับมาพลังโฟกัสเห็นป่ะเมื่อกี้คุยเรื่องอะไรวะไหลไปมา <laughs> ทีเนี้ยถ้าม้าลำปางรู้ละเมื่อกี้คุยเรื่องม้าลำปางแล้วเราไม่ไม่มองใครอะทุกคนแล้วเรารู้สึกว่า อีเนี้ยมันจะทำให้กูสำเร็จ สิ่งเนี้ยแม่งจะทำให้กูรวย โฟร์ เอ แอล เนี่ยกูขายสมุนไพรแม่งจะทำให้กูรวยใครจะขายอะไรกูไม่รู้อะแต่กูขายสมุนไพรกูโดดเด่นและกูแตกต่างสิ่งเนี้ยมันจะทำให้กูรวยครูโฟกัสแบบเนี้ยค่ะ เวลามันเกิดปัญหาครูปรับครูเปลี่ยนแต่ครูไม่เลิกนะ เป้าหมายยังอยู่ที่เดิมเป้าหมายยังเหมือนเดิมวิธีการเปลี่ยนได้ไหม ไอ้หนูดีมเคยยิง ad แบบ Ad Manager ad หลังบ้าน หนึ่งเดือนที่ผ่านมาเขาปิด Ad Manager ค่ะเขาบอกว่าเฮ้ย Ad Manager แม่งไม่แม่นเหมือน ad จี เอ็ม วี เว้ย จี เอ็ม วี แม่งแบบ เอ ไอ อะรวบรวม เอ ไอ แม่งฉลาดกว่ามนุษย์เนาะยอมรับไหมว่า เอ ไอ แม่งฉลาดกว่ามนุษย์มันฉลาดจริงว่ะมันบอกว่าเฮ้ยยิงแบบนี้สิถ้าครูกับน้องดีมต่อต้านกูไม่ยิงกูจะยิง Ad Manager กูจะไม่ยิง จี เอ็ม วี เกิดอะไรขึ้น เจ๊งค่ะ แต่วิธีการของครูคือครูทำอย่างไรก็ได้ให้กูขายดี โดยที่สินค้ากูดีนะตอบโจทย์ลูกลูกค้านะตอบโจทย์ผู้บริโภคแต่วิธีการแม่งจะขายส่งขายปีกขายให้ตัวแทนขายให้นายหน้าขายให้ใครลูกค้าปีกอะไรก็ตาม พลังโฟกัสของครูอยู่ที่ความขายดีเนอะป่ะ แต่วิธีการครูไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยงไม่ใช่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยงนะมันจะมายังไงก็ได้ปรับพร้อมปรับ พร้อมโยกพร้อมทำพร้อมปรับพร้อมเปลี่ยนพร้อมทำให้มันแบบมันดีขึ้นดีขึ้นอ่ะแบบเนี้ยคนแบบเนี้ยอยู่ได้ทุกคนเข้าใจคำว่าพลังโฟกัสหรือยัง อย่าพลังโฟกัสแตกซ่านนะฉันจะเก็บเงินอะไรก็ตามใช้ได้กับทุกเรื่องของชีวิตนะถ้าเมื่อไหร่ที่เราไม่มีพลังโฟกัสอะโฟกัสอะไรไม่ได้เลยล้มเหลวล้มเหลวล้มเหลวตลอดเพราะว่าพลังโฟกัสมันแตก ความรู้สึกมันไม่ได้เบาไม่ได้ชิลไม่ได้สบายลองทุกคนลองคิดถึงความรวยที่ครูพูดเมื่อกี้ โฟกัสแต่ความยากจนอะมันจะรวยยังไงวะ อ่าพลังของความรวยของความมั่งคั่งความเหลือเฟือเงินทองความสำเร็จรถบ้านอะไรต่างๆอยู่ข้างบนแต่พลังโฟกัสของเราดันไปอยู่ข้างล่างโฟกัสแต่ความล้มเหลวความกลัวความกังวลใจกูจะไปถึงยังไงวะหัวใจหัวจิตหัวใจเว้ยมันไม่มีแรง มันโฟกัสไม่ได้หนูจะเก็บเงินค่ะปีนี้หนูเก็บได้หมื่นหนึ่ง ขอหมื่นหนึ่งปีนี้ เก็บไปได้สามเดือนเดือนละเดือนละพันสมมุตินะเก็บเดือนละพันหนูต้องเก็บได้ เสือกอ่ะเสือกว่ะบังเอิญค่ะมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่ทำให้สามพันตรงนั้นน่ะเรียบร้อยหายวับไปกับตาพลังโฟกัสหนูยังอยู่ไหมลูก หนูเริ่มใหม่ได้ไหม หรือว่ากูไม่ทำแม่งละ แม่งมีแต่รายจ่ายว่ะไม่ได้นะไม่ถึงนะ งานเหมือนกัน ทำงานหลายอย่างมากแบบจะทำนู่นทำนี่แต่พลังโฟกัสแม่งระหว่างทางแม่งแตกซ่านสังเกตดูครูพี่ต้องไม่ทำอย่างอื่นเลยที่มันใช้สมองใช้ แรงแรงขับเคลื่อนของครูไปโฟกัสอยู่ที่อื่นอ่ะครูจะทำเฉพาะอันที่มันไม่เปลืองสมองครูเช่น เอาเงินไปลงทุนไม่เยอะนิดๆหน่อยๆแต่พลังโฟกัสของครูเรื่องความคิดเรื่องอ่าการลงมือทำอะไรเงี้ยครูจะอยู่ที่ โฟร์ วาย แอล อย่างเดียวครูเลยไม่ล้มไงทุกคนครูเลยไปต่อได้ชิวๆไงทุกคน ใครจะขายอะไรยินดีกับเขาด้วยเขาสำเร็จยินดีด้วยแต่พลังโฟกัสของครูอยู่ตรงนี้ครูปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขปรับทุกวัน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 จนกระทั่งเราโอเคเป้าหมายเหมือนเดิมวิธีการไม่เหมือนเดิมไม่เป็นไรค่ะในที่สุดเราจะสำเร็จเคยเห็นคนที่ทำอะไรสัตว์สายเป็นร้อยอย่างพันอย่างแล้วไม่สำเร็จไหม อันนั้นแหละพลังโฟกัสเขาไม่มีเหมือนกันจะฝึกพลังโฟกัสเริ่มจากวินัยเหมือนที่ครูให้เราพวกพวกเราเก็บที่นอนในตอนเช้านะแล้วก็ฝึกทำอะไรเป็นคนจริงอย่าหล่อแหลกง่ายบอกตัวเองว่าไม่สำเร็จกูไม่เลิกกูจะทำแม่งจนกว่าจะสำเร็จกูจะทำแม่งจนกว่าจะเห็นผลลัพธ์แบบเนี้ยนะคะความสำเร็จมาไว บัลลอพี่นะแฮและอีกหนึ่งนาทีมาเตรียมตัวสวดมนต์กันค่ะ